สองตัวเลยอ่ะ โหเดินตามกันเลยอ่ะ ได้ยินเสียงน้องไหมลองถามมันดูสิ ลองถามยินเสียงดิ
เสือ
ไม่ได้ยินมั้ง
ไม่ได้อุ้ย มีน้ำด้วย
น้องพูดเบาไปหรือเปล่า
พูดเบาไปเลยมันก็พูดแต่ดัง
พูดดังๆดิ
มันไม่ได้ยิ
ครับมันแสดงว่ามันหูตึง เสือแก่ละ
เสือแก่แล้วมันไม่เห็น
อุ๊ยนั่นตัวเสืออะไรทำไมลายดำขาว
ม้าลายอยู่กับเสือ นี่เราไปอยู่ใกล้ๆก่อน